ประเทศไทยรวมเชื้อชาติไทย
สมบัติให้ผู้หญิงเหมือนกันครับ
การทดสอบใน2วันนี้ ซึ่งทางโรงเรียนได้เตรียม เหรียญ ที่นักเรียนจะสอบผ่านเพื่อประดับ ยศให้กับ ลูกเสือเนตรนารี ที่ผ่านการทดสอบทุกคน ในวันนี้ ถือว่าเป็นวันที่เรานำทฤษฎีที่เราได้เรียนมาตลอดปีการศึกษา 2554 ทั้งสองภาคเรียน มาสู่การปฏิบัติ ในการปฏิบัติวันนี้ นักเรียนจะได้พบกับประสบการณ์ต่างๆที่คณะครูอาจารย์ท่านผู้กำกับเตรียมไว้ให้ เพื่อให้นักเรียน ได้ทดสอบ เมื่อกลับไปอยู่ในสภาพชีวิตจริง เมื่อเราจบออกไปแล้ว เมื่อเจอสภาพปัญหาต่างๆนักเรียนจะสามารถ นำประสบการณ์เหล่านี้ไปใช้ได้หรือไม่ ไม่ว่าทฤษฎีต่างๆที่พวกเธอเรียนมา การใช้เงื่อนใช้เชือก นะครับการรักษาพยาบาล การพบคนป่วยคนเจ็บไข้ การที่จะเดินทาง ไปผ่านอุปสรรคขึ้นเขา นะครับลงห้วยแล้ววันนี้ พวกเธอจะต้องเจอประสบการณ์จริง เจอระบบชาวค่าย เพราะฉะนั้นจะพิสูจน์ให้เราได้เห็นว่าทฤษฎีที่เรียนมากับปฏิบัตินั้น มันต่างกันอย่างไร แล้วเธอจะต้อง นำไปใช้ในกับชีวิตประจำวันอย่างไร นะครูก็ขอฝากว่าขอให้ทุกคนตั้งใจ นะครับปฏิบัติ ตั้งใจเชื่อฟังคำสั่งของนายหมู่ นะครับ ในหมู่ที่เราแต่งตั้งไว้จะเป็นผู้นำทีม เชื่อฟังผู้กำกับ นะครับแล้วปฏิบัติตามแนวปฏิบัติของชาวค่ายโดยเคร่งครัด วันนี้ได้เวลา เป็นมงคลแล้วครูขอเปิด การอยู่ค่ายพักแรม ลูกเสือเนตรนารียุวกชาติ ผู้บำเพ็ญประโยชน์ โรงเรียนปทุมรัฐพิทยาคมณบัดนี้
ตรง
เชิญผู้บังคับบัญชาแบบยศนะครับทั้งลูกเสือเนตรนารียุวกาชาดครับหลังจาก เคารพธงชาติส่วนค่ายเสร็จก็จะเป็นพิธีถวายราชสดุดีเราก็อยู่ที่เดิมนะครับเพียงแต่ปฏิบัติตามคำสั่ง นะครับจะให้ถอดก่อนตอนไหนนั่งตรงไหน นั่งในท่าราชสดุดีนะครับ เอาเข่าขวาทุบพื้น
พอแล้วไม่ต้อง
ให้เรียบร้อยนะครับเสื้อคลุมถอดก่อนนะครับ
ซ้าย ขวา
เดี๋ยว
ซ้าย ขวา ซ้ายขวาจับ
ไป
ยังแปลกปลอม
อุ้ยสังเกตไม่อย่างแน่
ยกขาซ้ายเนี่ยยกขาซ้ายยกขาซ้าย
ซ้ายซ้าย
ซ้าย
ขวา ซ้ายซ้าย
ยกขวา
โอ้ยยกซ้ายไปเลย
ยกขวายกสูงยกหัน
ซ้าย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  ขวาขวาขวา ขวา ขวาหนึ่งขวาสองสาม หนึ่งสองสาม ซ้ายซ้ายหนึ่งสองซ้ายเลยซ้ายซ้ายซ้ายหนึ่ง ขวา ซ้าย
เอาไปเลยไปผมรู้ยังรู้ยังมีอะไรบ้างเนี่ย
โอ้โหอีกไกล
ผมว่ามันขบป้าอยู่มันก็ไม่อยากมันอย่างนี้อาจารย์
จะได้รู้ไงว่าเวลาคนตาบอดเขาเป็นยังไง
ตาบอดไม่ครับ
มาเลยครับมาเลยไม่เปิดตาไม่เปิดตา
ซุปเปอร์แมนมาแล้ว
ไม่เปิดตานะครับ
คนที่หนึ่งซุปเปอร์แมน
จะไปเห็นอย่างแน่แล้ว
เออกูว่าแล้วมึงอย่าคุย
ผ่านไปแล้ว1 นาทีเร็ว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 
เออระวังนะน่ะเออ
ระวังนะ
เออ สวนพันนั่นน่ะ ผู้ชายใครใส่เกงสั้นดูด้วยนะครับ
ช้าไม่ต้องเร่ง ดูเนี่ยพยายามประคอง
ผู้หญิงมาผู้หญิงต้องมีด้วยนะคะ มานี่มารอเลยรอเลยรอเลยเท่าไหร่แล้วคะ8อันนี้เป็นลายที่10เหรอ9เตรียมการขึ้นเลยมันจะได้นี่
ผ่านไป4 นาที
เอ็ดเอ็ด โอ้ย ดาวบวกทำอีกหนึ่งสบาย มาอีกระวังขานะครับ มาอีกมาอีกโอ้โหมาได้นิ่มมากนะครับเนี่ย ครับ อ้าว โอ้ยย่องมาเลยเต้นนี่ เอ็ดโอ้
ระวังขาระวังขา
ตาบาดเด้อตั้งแต่ บาดทะยักไปแล้ว7 คน มา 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 เฮ้ย ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
แล้วมันขึ้นต้นขางเดียวนี่ที่มองสุด
กอทางนั้นก็ได้ เพราะท่านก็กระโดดหอยเสียกไว้เลยทั้งกอ มา
หยิบไปพุ่นได้ว่าอาจารย์ หยิบไปทางไป
อ๋อถีบได้แต่ว่าคนจะตก คนห้ามตก มา
รถกินลม
ดอกยางมันจีเบิดแล้ว เปลี่ยนยางมาเยอะ อีกขั้นหนึ่งกำลังลอยอยู่เนี่ยขั้นนี้ดอกยางได้จะเบิดมาใกล้แล้วครับ ไปหาปืน เดี๋ยวต้องมายิงปืน ถ้าไม่ยิงปืนไม่ผ่าน โอ้
ยิงไปอาจารย์มัน
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยววัดที่ไฟแล้วไฟจัดการไป
ครบ8หรือยัง อย่าให้มันเกิน8มา
ไป
สั้นขึ้นเด้อ นี่เลย
บอกว่า เวลาเพื่อนเข้ามาอย่าทำอย่างนี้เนี่ยมันอันตรายอย่าทำอย่างนี้ นี่ อย่าทำอย่างนี้ เข้าใจหรือยัง เวลาเพื่อนก็อยู่บนเชือกให้อย่าทำอย่างนี้เนี่ยมันอันตรายอย่าทำอย่างนี้นี่ เงือกหลายเชือกอย่างนี้ก็กอมาเกาเชือกเสร็จหน่อย นี่เขามันอันตรายเนี่ยเขาจะกลัวเนี่ยถ้าเราทำอย่างนี้ นี่เพราะเราอย่าทำอย่างนี้นี่ ถึงแขนไหม ว่าแขนถึงไหม
บ้าแขนสั่นแย่
ซ้าย ขวา
เดี๋ยว
ซ้าย ขวา ซ้าย
ขวาจับ
ไป
ไป
ยังแปลกปลอม
อุ้ยสังเกตไม่อย่างแน่
ยกขาซ้ายเนี่ยยกขาซ้ายยกขาซ้าย
ซ้ายซ้าย
ซ้าย
ซ้ายซ้าย
ยก
โอ้ยยกใส่ไปเลย
ยกขวายกสูงยกหัน
ใส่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 หนึ่งสอง
ขวาขวา
ขวาขวา
แต่มีสลิงก็สีดีนะ
รับทางนู้นญาติเป็นลิงมา
ไม่คืนไม่คืน
ว้า
ผู้ชายก็ได้ถ่ายที่คืนได้คืน
จากกันลอย
แซมแซมมาไปหับน้องบายกัน ถ้าไปหับน้องบายกัน
อ๋อ
นี่ละ
หมดแดงกัด